ประวัติความเป็นมา วัดมะนาว วัดมะนาวได้สร้างขึ้นเป็นวัดที่มีพระสงฆ์เมื่อใดไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัด แต่ถ้าพิจารณาจากโบราณสถาน โบราณวัตถุ รวมทั้งโครงสร้างของชุมชนที่ตั้งน่าเชื่อได้ว่ามีการสร้างวัดตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเพราะลักษณะของชุมชนที่นี่คล้ายกับชุมชนอื่นๆในแถบลุ่มแม่น้ำสุพรรณที่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่าอยู่ร่วมกับสมัยอยุธยาในคราวที่พระยาศรีสุนทรโวหารหรือสุนทรภู่นั่งเรือผ่านหน้าวัดครั้งมาเมืองสุพรรณพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบสี่ ได้แต่งนิราศสุพรรณไว้ปรากฏความตอนหนึ่งว่าถึงหน้าท่าน้ำวัดมะนาวหวานรือเรื่องเบื้องโบราณร่ำพร้อง หวานอื่นคลื่นไซนานนักเบื่อเหลือแม่หวานแต่น้ำคำน้องเสนาะน้ำคำหวานจากชื่อของตำบลทับตีเหล็ก มีข้อมูลหลักฐานที่เล่าต่อๆกันมาว่า สมัยที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ทรงยกกองทัพมาทำยุทธหัตถีที่อำเภอดอนเจดีย์นั้น ได้มาตั้งค่ายเตรียมรบอยู่ที่อำเภอศรีประจันทรงเลือกบริเวณบ้านวัดมะนาวเป็นที่สร้างสมอาวุธ โดยให้ทหารและประชาชนช่วยกันนำเหล็กมาหลอมมาตีเป็นมีดดาบ ของ้าว เพื่อนำไปใช้เป็นอาวุธในสงครามยุทธหัตถีครั้งนั้น จึงได้มีชื่อเรียกติดปากว่า บ้านทับตีเหล็ก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ประวัติหลวงพ่อโบ้ย วัดมะนาว หลวงพ่อโบ้ยเกิดปีมะโรง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ท่านเป็นชาวบ้านสามหมื่น ตำบลบางปลาม้า อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี ต้นตระกูลของท่านเป็นชาวเวียงจันทน์ที่อพยพเข้ามาตั้งแต่ครั้งปู่ย่าตาทวด และได้เข้ามาตั้งรกรากอยู่ที่บ้านทับตีเหล็ก จังหวัดสุพรรณบุรี ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่ นอกจากจะมีอาชีพทำนาแล้ว ยังมีอาชีพตีเหล็กอีกด้วย หลวงพ่อโบ้ยอุปสมบทเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า เมื่ออายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปีที่วัดมะนาว หลังจากบวชแล้วท่านก็จำพรรษาอยู่ที่วัดมะนาวได้สามพรรษา แล้วท่านได้ออกเดินทางเพื่อไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมด้านวิปัสสนากรรมฐาน ภาษาบาลีและอักษรขอมที่วัดต่างๆในกรุงเทพมหานคร หลวงพ่อโบ้ยยังเดินทางไปศึกษาด้านวิปัสสนากรรมฐานเพิ่มเติมกับหลวงพ่อปานวัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกด้วย ยุคสมัยของหลวงพ่อโบ้ย พระมหาเถระกระเดื่องนาม ทั่วเขตคามเมืองสุพรรณและใกล้ไกล พูดได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จัก เพราะหลวงพ่อโบ้ยได้เข้าไปนั่งในหัวใจของบรรพชิตและฆราวาส โดยทำหน้าที่เป็นผู้นำด้านจิตวิญญาณอย่างแท้จริง กล่าวสำหรับบรรพชิต หลวงพ่อโบ้ยเป็นอาจารย์ขึ้นกรรมฐานของพระสงฆ์ทั่วสุพรรณบุรีที่ต้องการไปรุกขมูลหรือธุดงค์ ท่านจะมอบพระเครื่องให้เต็มบาทเพื่อไปแจกจ่ายให้กับสาธุชนที่ออกเดินธุดงค์ผ่านไป อีกทั้งยังฝ่ายฆราวาสเล่า หลวงพ่อโบ้ยก็ได้สร้างพระเครื่องจำนวนมากเพื่อแจกสาธุชนทั่วไป กล่าวกันว่ามีประชาชนมารอรับพระกับหลวงพ่อจากทั่วทุกสารทิศ พวกที่มาทางเรือก็จะจอดเรือติดกันเป็นแพเต็มหน้าวัดไปหมด พวกที่มาทางบกก็จะปลูกเพิงพักตั้งกระโจมค้างแรมกัน หญิงมีครรภ์ญาติก็จะพามารดน้ำมนต์เพื่อให้คลอดลูกง่ายเด็กปลอดภัย หลวงพ่อโบ้ยจึงเป็นขวัญและกำลังใจของชาวบ้านมาตั้งแต่แรกเกิด พระเครื่องของท่านมีพุทธคุณสูงและเป็นที่ต้องการมากในหมู่นักสะสมพระเครื่องทั่วประเทศ หลวงพ่อโบ้ยมรณภาพเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด รวมสิริอายุมงคล เจ็ดสิบสาม ปี